สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็ เป็นเทศกาลพี่น้อง <laughs> เทศกาลข้าวล้มพี่น้องเอ้ย อืมช่วงนี้ก็ได้โอ้ยพูดนะ ล้มสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ย เออ กะช่วงนี้ก็พอดีว่าพี่น้องกะผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงคลิปสองคลิปเนาะ เพราะว่าหาก็มาจากมุกพี่น้องเอ้ย อืมหาก็มา มื้อนี้ก็หาก็ฮอดมาตั้งแต่เช้า แล้วก็เลย มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็พอดีว่า ฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกมือสองมือเมื่อกี้นี่ ก็ออกมาหาเลาะเบิ่งเขาก็เบ้ย คักขนาดอืมเป็นโรคยอดฮิต เออช่วงนี้ก็ได้ <laughs> บ่ว่าแต่ของไผเนาะ เออแต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นนาผมพี่น้องบ่แม่นนาผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เดี๋ยวผมสิ คลิปต่อไปเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าไอ้ นาผมนี่มันมันเป็นแนวใดว่ามันล่มหรือสิบ่ล่มอืมถ้าลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ อืมกะคลิปนี้นี่ สิมาเบิ่งข้าวล้มพี่น้องมาพูดถึงปัญหาข้าวล้มนี่ สำหรับไผที่ถามมาก็ได้ฝั่งนี้ก็ล้มคือกันนี่ เห็นบ่นี่เพิ่งจะล้มเด้นี่พี่น้อง หาก็ล้มนี่หาล้มเมื่อวานนี่แล้วว่านี่ อืมช่วงนี้ก็ได้ พุ่นนะทางพุ่นก็เป็น เป็นหลุมอยู่พุ่นนะ เห็นบ่หลุมหลุมกัน อืมเป็นหลุมน้อยๆอยู่ ก็ช่วงนี้ก็บ่ว่าแต่ไผเป็นไผแล้วว่าเนาะ อืม ก็คือว่าแหละพี่น้องก็สาเหตุมันก็มันมาจากต้นสูงอะไรพี่น้องอืม มันมาจากต้นสูงนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะถ้าต้นเขามันบ่สูงมันก็บ่ล้มดอก อืมแล้วบวกกับลมเนาะ บวกกับลมบวกกับฝนอืมฝนน่ะบ่ปานใดดอกส่วนมากสิเป็นลมพี่น้อง เออลมมันพัดน่ะ คือว่านั่นแหละมันเออ มันข้าวนี่มันข้าวหน้าหว่านพี่น้องข้าวหน้าหว่านส่วนมากมันสิล้มเพราะว่ามัน ก็คือที่ผมบอกแหล้วมันต้านลมเนาะ อืมมันต้านลม พอมันต้านลมมันก็ห้วยมันสิอยู่บ่แม่นบ่ล่ะ ลมก็พัดอยู่บ่หยุดบ่เซาเนาะ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหมอกมายามมื้อเช้าก็ห้วย ก็แฮ่งคักแหล้วแม่นบ่ล่ะ อืมกะ ถ้าพี่น้องนี่คือจังแบบนี้ นี่เห็นบ่นี่ ข้าวนี่ถ้ามันก้มโค้งแบบนี้แล้วพี่น้อง ถ้ามันล้มไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาเด้พี่น้อง บ่ค่อยมีปัญหาดอกถ้ามันมันก้มมันโค้งแบบนี้แล้วนะ อืมเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเลยแล้วพี่น้องมันเลยระยะน้ำนมแล้ว อืมเห็นบ่แบบนี้มันเริ่มสีเหลืองแล้ว นี่แบบนี้ มันเริ่มเหลืองแล้วแบบนี้นะ คือล้มไปก็บ่มีปัญหา พี่น้องส่วนพี่น้องที่ถามมาบอกว่าถ้าข้าวล้มนี่ ช่วงนี้มันจะมีปัญหาอะไรไหมกะบ่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้อง อืมคือข้าวล้มช่วงนี้ข้าวที่ช่วงที่ ข้าวมันโค้งแล้วนี่ข้าวมันเลยระยะเวลาน้ำนมแล้วนี่ กะบ่ค่อยมีปัญหา ถ้ามันล้มแบบนี้นะ มันมีปัญหาอย่างเดียวนะพี่น้องที่ข้าวล้มนี่ อันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ รถเกี่ยวมันบ่อยากเกี่ยวให้ อืม สำหรับไอ้ในพื้นที่ไหนที่ไอ้รถเกี่ยวไม่ค่อยมีเนาะ เออก็ว่าง่ายคือรถเกี่ยวมันเล่นตัวพี่น้องมันบ่อยากเกี่ยวให้ อืมและอีกอย่างก็มันมันอยากกดราคาเฮาอืมแม่นบ่ล่ะ เออแต่สำหรับไอ้บ้านผมบุรีรัมย์ก็ข้าวล้มข้าวตั้งก็ราคาเดียวกัน เออแต่สำหรับมุกดาหารนี่ห่วย บ่ได้เด้ถ้าข้าวล้มนี่ข้าวล้มเขาสิคิดแพงกว่าข้าวตั้งเด้ อืมก็บ่คือกันแล้วแต่ละพื้นที่เนาะ อืมปัญหาที่หนึ่งก็คือไอ้ รถเกี่ยวมันบ่อยากเกี่ยวให้ เออสำหรับพื้นที่ที่ไอ้สำหรับพื้นที่ที่ไอ้รถเกี่ยวน้อยเนาะอืม ส่วนอันที่สองบัดนี้ อันที่สองก็คือหนูพี่น้อง อืมข้าวล้มแบบนี้หนู หนูมันมักคือหยังนี่ มันกัดมุนหมดเลยแหล้ว ถ้าแม่นไอ้หม้องใดหนูหลายๆนะห้วย เสียดหนูเลยแหล้ว อืมแม่นบ่ แล้วก็อันที่สองบัดเอ้ยอันที่สามบัดนี้เนาะอืมอันที่สามนี่พี่น้อง รถเกี่ยวมันเกี่ยวบ่หมดพี่น้อง อืมรถเกี่ยวมันเกี่ยวบ่หมดถ้าข้าวนอนแบบนี้น่ะข้าวนอนข้าวล้มแบบนี้น่ะส่วนมากมัน มันเกี่ยวหมดไม่เต็มร้อยอะไรพี่น้องอืมเพราะว่ามันมันเข่ามันก็มีมันก็มีที่สูงที่ต่ำนะแม่นบ่ล่ะหม้องนอนสนิทบ้างหม้องไอ้นอนบ่สนิทบ้างมันสลับซับกันไปนะพอบัดนี้มันรถเกี่ยวมันก็มันก็บ่มุดเอาให้ดอก มันก็ตัดเอาช่วงกลางๆนะพี่น้องพอช่วงกลางๆไอ้พวกที่แจบดินนี่ มันก็เกี่ยวขึ้นมาบ่ได้แม่นบ่ล่ะ มันก็สิให้เป็นผลเสียมันจะทำให้ไอ้เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่หมด เออก็เฮ็ดให้ข้าวเฮานี่ได้บ่หลายอืมก็มีแค่สามสาเหตุนี่แหละพี่น้อง อันที่หนึ่งก็รถเกี่ยวบ่อยากเกี่ยวให้อันที่สองก็หนูแม่นบ่ล่ะ อันที่สามก็ รถเกี่ยวมันเกี่ยวให้บ่หมด อืม อันที่สี่บัดนี้พี่น้องอันที่สี่ก็ ฟางพี่น้อง ฟางมันอยากดำพี่น้องเอ้ย อืมถ้าข้าวล้มๆแบบนี้นะ เออฟางมันดำพี่น้อง เพราะว่าอย่างเพราะว่ามัน มันทับกันนะเนาะพอมันทับกันมันก็คือว่าแล้วมันก็หมักหมมอะเนาะ หมักหมมเป็นเชื้อราทำให้ฟางดำพี่น้อง เออฟางบ่งามอืม ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องสาเหตุของมันนะช่วงนี้นะเออกับไอ้กับหน้าผู้ใดที่มันมีน้ำมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวมันเน่า อืมก็แค่นี้แหละแต่ถ้าแต่ถ้าหน้าไหนที่มันไม่มีน้ำคือจังแบบนี้มันก็แห้งมาแล้วนี่มันแห้งมาแล้วก็ มันก็ข้าวมันก็บ่เน่าดอก อืมส่วนในไผที่บอกว่าย่านข้าวลีบย่านข้าวลีบ ก็บ่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้องบ่ค่อยมีปัญหาดอก อืมเพราะว่ามันเม็ดมันเม็ดมันใกล้จะเต็มมาแหละอืม ก็อันนี้ก็มันแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปอืมมันบ่ลีบเลยแหละ อืมมันก็ได้อยู่พี่น้อง อืมก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกมาอัปเดต สู่กันฟัง อืม ว่าช่วงนี้นี่พี่น้องบ่ว่าแต่ทางใด หัวลมออกปลายฝนต้นหนาวนี่ โอ้ยเทศกาลข้าวล้มพี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายอืมก็เฮาก็มาจากมุกดาหารผมก็ได้ อืมฟ้าวแลนมาทายให้พี่น้องเบิ่ง อืมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ